ตัดไป 3 หัวติดต่อกันนะครับ ไม่ร้อนเลยนะครับ ย้ำว่าตัดไป 3 หัวติดต่อกัน หมายถึงตัดลูกค้า แล้วก็ลงตัดขึ้นตัด <laughs> ลุกขึ้นลงเก้าอี้ทั้ง 3 ท่านนะครับ ตัดติดต่อกัน 3 หัวไม่ร้อนเลยรุ่นนี้ตัดเป็นทรงนะครับไถนักเรียนนะตัดนักเรียน 3 หัวเนี่ยไม่มีร้อนเลยสำหรับปัตเตอร์เลียนนะครับ ฟันรุ่นนี้ถือว่าไม่ร้อนถือว่าดี แถมฟันรองให้มาอีกถึง 8 เบอร์นะครับ ถือว่าให้มาเยอะมากนะครับ ปกติแต่ก่อนปัตเตอร์เลียนก็จะให้ฟันรองมาแค่ประมาณ 1-4 เบอร์นะ แต่ว่าหลังๆมาเขาก็ให้มาเยอะๆนะครับ ปัตเตอร์เลียนรุ่นใหม่ๆ ก็จะให้ฟันรองมา 8 เบอร์เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็สำหรับช่างใหม่ที่ตัดช้านะไถทรงนักเรียนไม่ว่าจะเป็นราชการเอาไปตัดที่ค่ายหรือไปตัดทรงราชการนะครับมันจะเป็นทรงนักเรียนเนี่ยก็แนะนำเป็นรุ่นนี้นะครับ ตัด 3 หัวติดต่อกันโดยทดสอบไม่ร้อนเลย แท่นชาร์จก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แต่ก่อนก็จะใช้แบบสายมาเสียบที่ตูดเนาะแต่ว่าอันนี้เราก็จะมีฐานเอาไอ้ USB เอาสายไปเสียบที่ฐานแล้วก็เอาฐานตั้งนะเอาฐานตั้งลงแล้วก็เวลาเราใช้ปัตเตอร์เลียนเสร็จแล้วเราก็ไปวางเนี่ยตรงฐานนี้นะจิ้มลงไปแล้วก็จะตั้งเนี่ยตามกล่องนี้เลยนะครับ น้ำมันจากที่ให้มาก็มีความใสไม่เหลืองนะครับ นี่แล้วก็อันนี้มีเต้าเสียบนะครับนี่เต้าเสียบปลั๊กไฟตรงที่เสียบเข้าฐานที่ชาร์จปัตเตอร์เลียนนี่แค่นี้เองนะครับ อันนี้เลยนะครับก็ฟันรองให้มา 8 เบอร์ที่ผมบอกว่าฟันรองเยอะมากนะครับ ก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยรุ่นนี้ แปรงปัดทำความสะอาดฟันนะครับ เรามาดูที่ตัวปัตเตอร์เลียนกันครับ รุ่นนี้สำหรับที่ผมได้ทดสอบใช้มานะครับ ตัด 3 หัวติดถือว่าไม่ร้อนยังพออุ่นๆเลย ตัด 3 หัวติดทรงนักเรียนนะครับท่านจะเอาไปตัดทรงตำรวจทหารหรือทรงราชการในค่ายก็ได้ แนะนำเป็นรุ่นนี้ ฟันไม่ร้อนเร็วนี่ก้านปรับฟันจะเป็นแบบลูกปืนจะมีเสียงแป๊กแป๊กนะครับ นี่ฟันจะเป็นสีดำแบบนี้เลยของเคมี่นะครับ รุ่นนี้เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูนะครับ เสียงไม่ดังด้วยเนาะ นะครับ เสียงไม่ดังเสียงแน่นนะครับ มันไม่ใช่ดังแบบแดกอะไรแรงๆนะครับ มันเป็นเสียงดังที่แน่นนะครับ แล้วก็ รุ่นนี้จะเหมาะสำหรับผู้หญิงด้วยนะ เพราะว่าด้าม body จะมีความเรียวเล็กลงมา จะไม่เหมือนปัตเตอร์เลียนตัวเครื่องอื่นๆจะมีที่จับ ด้ามจับที่มันใหญ่ๆ บางทีมือผู้หญิงก็อาจจะกำได้ไม่ เยอะเท่าไหร่เนาะตอนนี้ก็เป็นด้ามที่เรียว แล้วผมลองทดสอบตัดแล้วก็ อย่างที่ว่านะครับสำหรับช่างใหม่ที่ตัดผมช้าๆ ผมแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ ก็ผมใช้ตัดที่ร้านจริงนะครับ นี่อันนี้ก็ชาร์จแบบนี้เลยก็วางเข้าไปก็ชาร์จได้เลยนะครับ ก็มีคำถามอะไรก็ตาม ID Line ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับ